ไม่ได้ ติดตำแหน่งก็ไม่ได้ติดความสุขก็ไม่ได้ ใหญ่เล็กยากดีมีจนยังไงมันก็ตายแล้วเกิดอะ แล้วเป็นของใครอะตัวเอา เนี่ยให้เรียนให้เข้าใจนี่คือพุทธศาสตร์จริงๆตามความเป็นจริงนั่นแหละ จริงโดยตาคือเห็น จริงโดยจิตคือนามธรรมคือความรู้สึก แล้วท่านก็จะรู้ว่า ตายแล้วจะไปไหนจะเกิดไม่เกิดไม่เรื่องเล็กหรอกท่านบอก
อืมครับ
รู้ตามความเป็นจริงแล้ว <laughs> อายุยืน อายุยืนแก่ช้าโรคน้อย อย่าเป็น มันแพงโรงพยาบาลน่ะ
<laughs> ครับ
แพงนะบอกก่อน เนี่ย
อืม
ใช้พุทธคุณเนี่ย เรามีของดีในประเทศไทยเนี่ย น่าเสียดาย เอาไว้เป็นประโยชน์เนี่ยในการดำรงชีวิตเวลาเราทุกข์เราก็ หาวิธีแก้กับแก้ไขปัญหาทุกข์อ่ะ
ครับ
เวลามีสุขเราก็จะไม่ติดไง เราก็ฝึกเตรียมตัวต้องตายแล้วเกิดไง มันไม่ต้องเสียเงินเนี่ยมันไม่ต้องเสียหน่วยกิตไม่ต้องมาทำอะไรเลย ฝึกสมาธิฝึกกรรมฐาน พุทธศาสตร์ต้องหัวโล่งๆไม่มีอะไรทำยังไงให้มันอยู่นิ่งๆสบายๆ
ครับ
อยู่เป็นสุขอ่ะ ไม่ต้องคิดอะไรอ่ะ
ครับ
ก็มันก็ต้องฝึกอ่ะ
อืม
ฝึกให้พักกันแล้วว่าจะ จริงๆเนี่ยจิตคือตัวเราเนี่ยมันเคยพักที่ไหนไม่เคย ตั้งแต่เกิดแล้วอ่ะนอนก็ฝันนั่นแหละ ยกเว้นไว้ฝันพักอยู่เพราะมันไม่บันทึก
ครับ เพราะเหมือนจิตเนี่ยเราก็ต้องทำความสะอาดมันทุกวันนี้ใช่ไหมครับ
ถูก ขยะ
ขยะ
ขยะแห่งความคิด
มีทุกวัน
ขยะที่คิดไม่ดีนะคือขยะ
ครับ อืม
มันเป็นอันตรายต่อธาตุ
ครับ
ธาตุเราเนี่ยแค่หงุดหงิดก็เป็นอันตรายแล้ว โรครับประทานแล้วต้องไปกินยาแล้ว <laughs> ยาเนี่ยมันไม่ใช่รักษาทุกโรค ใช่ไหมถ้ากินเม็ดหนึ่งมันก็ไปเรื่อยๆแหละ
ยาแก้เครียดแก้ปวดหัวที่ดีที่สุดนี่อะไรครับ
สวดมนต์ไง สวดบ่อยๆมันก็ห่างจากความเครียดบ่อยๆห่างบ่อยๆถ้ามันเพลินเอา
ครับ
หลวงหลวงปู่ท่านถามว่าไอ้สวดมนต์กับร้องเพลงมันต่างกันตรงไหนเอา เออ แต่เราร้องเพลงเนี่ยทำไมเรามีความรู้สึกเลยล่ะ เพราะมันชินไง เพลงสุขเพลงทุกข์เพลงเพลิดเพลินพอร้องก็ไปเลยอ่ะธรรมนาโมพุทธายะเมื่อไรจะเข้าถึงพุทธมนต์ ความรู้สึกของพุทธมนต์ เมื่อไรจะเข้าถึง ถ้าท่านเข้าถึงนะ ท่านไม่อยากได้อะไรหรอก ท่านจะเข้าใจว่าความพอดีแหละ เพราะท่านเอาอะไรไปไม่ได้ไง ท่านมีอาหารมีที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคคือปัจจัยสี่เนี่ยท่านก็อยู่ได้แล้ว
ครับ
ใช่ไหมจูว่าไม่เออ
ครับ ทำไมธรรมะหรือการปฏิบัติแนวทางของหลวงตาถึงสบายสบายดูแบบไม่เคร่งเครียดอย่างเงี้ยครับ
โอ้ย หลวงพ่อท่านบอกประจำ พุทธศาสตร์ไม่ใช่ยากอย่างที่เขาฝึกกันหรอก อย่าไปทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก
ครับ
เหมือนเองจะกินเหล้าน่ะต้องไปหาที่กิน
อ่า
เองก็ซื้อมาก็กินมันก็เมาเหมือนกันนั่นแหละทั้งหมด
ครับ
ไปทำเรื่อง พุทธศาสตร์ไม่มีอะไรเลย
อืม
ในพระไตรปิฎก ละชั่วประพฤติดีทำใจให้สะอาดแค่นี้เอง แค่นี้
ครับ
มันจะละไม่ได้เราบันทึกมานานมันก็ต้องห่างจากมัน
อืม
มันจะเป็นละเลยมันไม่มีทางหรอก
ครับ
มันต้องลืม เนี่ยสวดมนต์ทุกครั้งลืม ในอนาคตสวดหลายๆปีอะ ผัวก็ยังลืมเลย เฮ้ยผัวกูไปไหนวะลืมมันเนี่ย มัวจะสวดมนต์ลืมหมดแหละเชื่อที่กำลังเพลินๆเนี่ยสวดเนี่ยลืมหมดแหละ
เหมือนเอาว่าตั้งแต่เช้ายันเย็นเราบันทึกทางโลกมาทั้งวัน
ถูก
อย่างน้อยสองทุ่มครึ่งเรามาสวดมนต์กับหลวงตารอบนึงก็ยังดี
ก็ต้อง ก็ต้องห่างมันมั่งแหละ
ครับ
บันทึกมาทั้งวัน
อืม
มนุษย์ไม่มีอะไรหรอกร้อยปีสี่หมื่นวันวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะ
ครับ
วันหนึ่งบันทึกอะไรยี่สิบสี่ชั่วโมงนะนั่นคือกรรมนะ
โอ้
อย่าลืมว่า สังสารวัฏในโลกข้างบนข้างล่างสามโลกธาตุเนี่ยนะมันเวียนว่ายตายเกิดทุกลมหายใจเข้าออกนะ
ครับ
อยากให้เรียนพุทธศาสตร์ควบคู่กันไปทางโลกไม่ใช่อะไรหรอก ห่างกันมานานแล้วเป็นเกือบร้อยปีแล้วนะเนี่ย
ครับ
เมืองไทยถึงเป็นอย่างนี้ไง
อืม
ถ้าทุกคน มา พักมันมั่ง สวดไม่ต้องสวดทั้งวันก็ได้เอาแค่ก่อนนอนตื่นนอนเนี่ย
ครับ
สวดมนต์ไปมั่งเนี่ย ในอนาคตแก่มาโรคมันก็น้อยลง โรงพยาบาลทั่วไปเนี่ยก็ ลดน้อยลงงบประมาณก็ <laughs> น้อยลง
ครับ
ไม่ใช่ทุกวันนี้ไปโรงพยาบาลไหน ไม่มีที่อยู่
โอ้ครับ
มันไม่ใช่ ไม่ใช่
อืม คือถ้าเราอยู่กับโลกแบบมีธรรมโลกมันก็จะน่าอยู่ขึ้น
ถูกฮะ
สังคมก็จะน่าอยู่ขึ้น
ถูกฮะ
อืม
เอาของที่ดีอ่ะ
ครับ
มาเป็นประโยชน์นะ
อืม อ่า หนูโสดมาสองปีแล้วค่ะ ทำยังไงถึงให้เจอเนื้อคู่นะครับ
ไม่มีตัวเนื้อคู่ ไม่มี มันเป็นกามภพกามภูมิฮะ
ครับ
มันเป็นระบบนิเวศในร่างกายของมนุษย์ มนุษย์ระบบนิเวศในร่างกายประมาณสี่ห้าสิบหรือหกสิบก็ไม่มีแล้วล่ะ
อืมครับ
ตามธรรมชาติคือเจียมตัวตายแล้วไม่มีมันมีตอนนี้แหละสิบหกถึง สามสี่สิบนี่แหละ
ครับ
ไม่มี แต่ละชาติบางคนมีเนื้อเนื้อคู่เป็นโหล
อ๋อ
บางคนคนเดียวบางสองคนนะ
ครับ
แล้วเนื้อคู่เราอยู่ตรงไหน
อืม
ไม่เข้าใจไม่ใช่
ครับ
แต่ถ้าจะอธิษฐานเนื้อคู่เนี่ยหลวงปู่ท่านบอกให้อธิษฐานผู้ที่เคยเชื่อช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิด อย่าไป อธิษฐานเจ้ากรรมนายเวรนะจ๊ะ
คู่มีหลายแบบเลยนะครับ
ฉันจะรักเธอตลอดทุกภพทุกชาติอย่านะท่านบอก อย่าไปอธิษฐานอย่างนั้นมันไม่เจอกันหรอก
ครับ อืม
มันเจอกันยาก นานๆมาเจอกันที มันไม่ได้
ครับ คือคู่รักก็มีคู่อาฆาตคู่แค้นก็มีครับ
โอ้โหมันจะฆ่าทุกวันเนี่ย
นะครับ อืม แล้วอย่างหนูถามต่อว่าทำยังไง หนูถึงจะเจอคนที่จิตใจดีและหนูต้องปฏิบัติยังไงอธิษฐานยังไง
มันไม่ยากหรอก
ครับ
จะทำได้ไหมอย่างที่หลวงตาพูดเนี่ย
ครับ
แผ่เมตตาบ่อยๆสวดมนต์บ่อยๆเอาบุญที่มีในโลกเข้าตัวตัวเองบ่อยๆหน้าตาก็ผ่องใสขึ้นใช่ไหมล่ะ
ครับ
เพราะอารมณ์เสียห่าง วันหนึ่งเสียไม่เท่าไหร่พอนานเข้าหลายปีก็อารมณ์ก็ดีขึ้นเพราะบุญไงบุญเข้าตลอดแล้วก็แผ่ไปสวดมนต์ไปแผ่ไป คนอยู่ใกล้ๆมาอยู่ใกล้รู้สึกดีไหมดีคนมองเห็นรู้สึกดีไหมดีโห ขนาดนี้ละตุ๊
ครับ
เลือกได้เลย
<laughs>
เอาเลือกได้เลยไง ใครเห็นก็โอ้ อยู่กับอีน้องนี่อารมณ์ดีดีเอออยากอยู่ใกล้ๆใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
ทีนี้ตัวเองก็เลือกเอาได้แล้วฮะ
อ๋อ
เพราะตัวเองไม่มีอารมณ์ไม่ดีครับ
ครับ
มีอารมณ์ดีตลอดนะ
แล้วอย่างจริงไหมครับหลวงตาอย่างอย่างเช่นเราเป็นคนแบบไหนเนี่ยมันก็จะดึงดูดคนที่คล้ายๆกันมาหาเรา
แน่นอน
นะครับ
ถ้าเราไม่เปลี่ยน
เราต้องเปลี่ยนตัวเองก่อนเราอยากได้คนแบบไหนเราต้องเป็นคนแบบนั้นก่อน
ถูก ถูกต้องเปลี่ยนตัวเองเลยฮะ
อ๋อครับ
ดูดมาเลยอ่ะสิ่งที่ดีอ่ะ แล้วที่ไม่ดีมันจะมากันหาเราไหมไม่มา
อืมครับ
เพราะมันคนละคลื่น
อ๋อ
เรามีรูปมีนามมีประโยชน์นะเป็นมนุษย์เนี่ย <laughs> เอาเรื่องจริงนะเนี่ยลองทำดูสักสองสามปีคนที่ถามเนี่ย
อืมครับ
แล้ว ส่งผลงานด้วยกันแล้วกัน อ้าวก็ถูกแล้วไง
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าหนูอาจจะเลิกเที่ยวผับเที่ยวบาร์หนูไปเที่ยววัดหนูจะได้คู่ที่ดีเพราะเจอที่วัดเนี้ย
ออกก็ไปเจอหลวงพี่แหละ หรือก็เจอศิษย์วัด ไปไหนล่ะ
อ๋อไม่เกี่ยวกันนะ
ไม่เกี่ยว มันอยู่ที่ใครมีกำลังมากกว่ากัน
อ๋อ
ประมาณนั้นแหละ
ครับ อ่า อยากจะขอนิมนต์กราบเรียนหลวงตาให้หลวงตามาแสดงธรรมสวดมนต์บ่อยๆได้ไหมครับจากนักศึกษา
โอ้ โอ้ยากอยู่นะ อายุปูนี้แล้ว อายุอยู่จะแปดสิบแล้วเนี่ย แล้วจะอยู่สักกี่ปีอะอยู่จะกี่วันนะ ใช่ไหม ถ้ายังมีอยู่ก็จะมาอยู่นะ
อืม
มันไม่แน่นอนไง
ครับอืม ทำไมหลังตื่นนอนนะครับผมมักจะเห็นอักขระบนเพดานห้องแต่อ่านไม่ออกนะครับ คือสวดไปเรื่อยๆคือหนูจะสามารถเห็นมันชัดเจนขึ้นหรือเปล่า
ใช่ เขาเรียน พุทธศาสตร์เขาเรียนอาคมเขาเรียนนะ นี่หลายคนที่เจอ เขาเรียนใน ในกระดานนะเขาเรียนขึ้นมาเองจากถ้ำ ขึ้นมาเองจากห้อง นี่แสดงว่าเคยเรียนมาเนี่ย
อืม
มีพวกหลวงตาน่ะย่ามแดงนะ ตอนเขาไปเรียนที่ ป่าละอูอ่ะนี่เขาเล่าให้ฟังนะ เขาเรียนรักษาโรคนะขึ้นมาจาก นั่นเลยตุ
ผนังถ้ำ
ถ้ามันไม่บันทึกเนี่ยไอ้นั่นยังไม่ไปอยู่นะ อ่านอยู่นั่นจนบันทึกจนจำได้อะ ถึงจะไปอีกโอ้
อืม
ไม่ใช่ธรรมดาไม่ไม่ต้องอ่านหนังสือเลยอะ สุดยอดเลย
ครับ
รักษาได้ทุกโรค จริงๆมีเรื่องจริง มีพยานด้วย พอเรียนจบแล้วโดนถีบลงถ้ำอีก ไม่รู้ใครสอน เห็นเห็นเห็นแต่ข้างล่างไม่เห็นข้างบน นี่คือพุทธศาสตร์ อยากให้ฝึกไว้เนี่ย อยากอยากให้มีฐานเนี่ยสวดมนต์คือฐาน
ครับ
คือกรรมฐาน พอสวดไปนานๆเข้าในอดีตที่เราบันทึกไว้มันจะขึ้นมา ขึ้นมาเลยจะรู้เลยว่า โอ้ ไม่อยู่แล้วว่ะ ไปฝึกนิดดีกว่าประมาณเนี้ย มีนะ ปัจจุบันมันเป็นตัวปิดกั้นอดีต เหมือนทุกวันเนี่ย คนมัวแต่ติดรูปรสกลิ่นเสียงบางคนนะนะ ติดจนลืมจิตวัตถุจนลืมเลย ไม่พักแถมด่าพระเองนะ ไม่เชื่ออีกอ่ะ
ครับ
แต่ที่จริงเขามีบุญมีแน่นอนแต่ถ้าเขามาหยุดนะ มันสวดมนต์ภาวนาอยู่นะ อดีตเขาก็อาจจะขึ้นมาก็ได้ ถ้าเขามีขึ้นแน่นอนเหมือนพระเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ย ถ้าท่านไม่เห็นนะท่านก็เป็นจักรพรรดิแล้วล่ะ แต่ที่ท่านเห็น ธรรมทูตทั้งสี่ท่านเห็นเนี่ยเห็นคนเกิดแก่เจ็บตายนักบวชนะพอท่านเห็นปั๊บเนี่ยกลับท่านก็นึกละ ดีเลยกลับพอนึกมันก็ขึ้นมาเลยอดีต จำเป็นต้องบวชไง เพราะนั้นคนในที่นี่เหมือนกันเด็กที่เว็บเหมือนกันนะไม่แน่ในอนาคต เนี่ยถ้าท่านฝึกไปเรื่อยเนี่ยอดีตท่านมีท่านก็จะขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะ ไหนๆท่านก็แก่อยู่แล้วล่ะ ใช่ไหมไม่มีใครไม่แก่หรอก เดี๋ยวก็เตรียมตัวตายได้แล้ว ในโลกนี้มัน เกิดไวด้วยนะนะ <laughs> แล้วก็ตายไวเลย
ครับ วันนี้เขาบอกว่าเป็นวันราหูย้ายนะครับหลวงตาและทุกคนก็มีความกังวลกับพลังงานของราหูจะส่งผลส่งผลต่อการดำเนินชีวิต ดังนั้นการที่เราสวดมนต์เป็นประจำนะครับพลังงานของราหูจะสามารถเบาบางลงไหมครับ
ราหู คนที่ถามเคยเห็นไหมราหูอ่ะ เขาว่า
ราหู
เออเขาว่าราหู เขาว่าก็ว่าตามเขา
ครับ
อย่าไปเชื่อเชื่อจักรพรรดิดีกว่า จักรพรรดิใหญ่กว่ายาราหูอีก อ้าวจักรพรรดิคือพุทธะแต่ไม่ใช่
ครับ
มีตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคต มีจักรพรรดิอยู่ที่ใจ ปลอดภัยทุกสถานการณ์
อืม
นี่
ดวงหรือกรรมเนี่ยครับหลวงตามันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ครับ
อยู่ที่เราจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยน เราอารมณ์ไม่ดีอ่ะเราอารมณ์หงุดหงิดเนี่ย ถ้าเราไม่เปลี่ยนก็อยู่อย่างนั้นแหละ ถ้าเราเปลี่ยนมันคือเปลี่ยน ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนหรอกมันเปลี่ยนไม่ได้หรอกห่างมัน เวลาเราสวดเราห่างไหมห่าง หงุดหงิดไม่ได้เราสวดมนต์อ่ะกำลังเพลินเนี่ยห่างเลยห่างทุกครั้งที่เพลินห่างบ่อยๆห่างบ่อยๆเริ่ม ไม่มาแล้ว
ครับ
หายไปแล้วเปลี่ยนไปแล้ว
อืม ภพภูมิพญานาคนะครับหลวงตาสามารถไปเกิดในยุคพระศรีได้หรือไม่คะ
<laughs> นาคก็เป็นเทวดานะทุก
ครับ
พวกนาคพวกครุฑพวกกุมพันพวก ยักษ์อะไรพวกนี้มันเป็นเมืองเมืองนะทุก บริวารเขาก็คือนาคก็คืองูนั่นแหละ ถ้าครุฑก็คือนกนั่นแหละ เขาเข้าไปอยู่แล้วเข้าไปถึงอยู่แล้ว
อืมครับ ระหว่างการที่เราฝึกไม่ยุ่งกับใครกับเราไปเจอคนเยอะๆและแผ่เมตตาช่วยเหลือผู้อื่นครับเรามีหลักพิจารณาอย่างไรว่าเราควรจะต้องทำอะไร
มันอยู่ที่เราปรารถนาอะไรถ้าปรารถนาไม่เกิดจะไม่ยุ่งกับใคร
ก่อนหลัง ครับ
ถ้าเราจะเกิดอยู่เราก็ต้องหาพวกดี เออเราเกิดคนเดียวไม่ได้นี่ เหมือนหลวงปู่ท่านสอนหลวงตาไว้ ถ้าเองยังเกิดอยู่เองไปไหนเองต้องแผ่ เวลาเองแผ่เองก็นึกถึงข้า น้อมบารมีรวมข้ามาที่เองแล้วก็แผ่ไปจะได้มีเพื่อนจะได้มีพวก
ครับ
ถ้าเองไม่เกิดเองไม่ต้องไปไหนอยู่วัดอยู่บ้านนั้นนะ ฝึกฐานจิตให้มีฐานนะ ฝึกว่ารู้อะไรมันติดในใจเนี่ย ที่มันทึกไว้กิเลสตัณหาอุปทานอะไรก็ ห่างๆมันไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะ
ครับ
ตัดภพชาติได้เองไม่ต้องไปทำอะไรก็ไม่เกิดแล้วจะทำอะไรอ่ะ
อ๋อ ฝึกอยู่กับตัวเองแก้ไขใจตัวเอง
ใช่ ถูก
ครับ
ถ้ายังเกิดแล้วก็ต้อง ไปทั่วแหละ หลอกให้เขาสวดมนต์มั่งไปแผ่มั่งไปโน่นนี่มั่งสร้างโน่นนี่สร้าง
ครับ
เข้าใจไหมจุ๊
อื ม ช่วงที่สวดมนต์รับศีลข้อสามนะครับหลวงตาระหว่างที่เราท่องอพรหมจริยากับกาเมสุมิจฉาจารานะครับ แตกต่างกันอย่างไรและควรจะท่องแบบไหนอันไหนครับ
อันไหนก็ได้ทุก เราสวดเราเพียงแต่ห่างจากมันกันเอง
ครับ อืม แล้วการสวดมนต์แผ่ไปให้คุณพ่อคุณแม่นะครับจะรู้ได้ยังไงว่าเขาได้รับบุญนะครับ
เขาอยู่ไหนอ่ะเขาตายไปแล้วเหรอ
เอาทั้งสองอย่างทั้งตายแล้วกับยังมีชีวิตอยู่ครับทั้งสองแบบ
หรืออยู่ โอตายไปแล้วไม่ต้องไปบอกเขาหรอกต้องไปแผ่เขาหรอกบอกเขาเลย เขาได้อยู่แล้ว
ครับ
โมทนาบุญกับหนูตลอดชีวิตนะหลวงพ่อ คือเราแผ่มนุษย์เนี่ย ไม่รู้ตอนนั้นเขาคิดอะไรนะมันไม่เข้านะมันคนละขึ้น ไม่เหมือนวิญญาณนะวิญญาณมันรับตลอดนะฮะ
ครับ
แต่ถ้าเราบอกว่าเอาโมทนาบุญกับผมนะวันเนี้ยสาธุมันก็ไปแล้วครับเราบันทึกไว้เนี่ยมันไปแล้วครับไปที่เขาแล้ว
อ๋อเหมือนอย่างวันนี้มาสวดมนต์แล้วกลับบ้านไปเจอพ่อแม่
เอามาบุญด้วยกันนะอะไรประมาณนี้
อ๋อบอกให้โมทนาบุญวันนี้ไปสวดมนต์มาอย่างเงี้ย
ใช่
การกรวดน้ำนะครับหลวงตาเราจำเป็นต้องกรวดหลังสวดมนต์ทุกครั้งหรือไม่ครับ
กวดก็ได้เวลากวดจะลืม อธิษฐานให้เนี่ยนะ วิญญาณแถวนั้นนะเทพพรหมจะเป็นพยาน ในสิ่งที่เราทำเนี่ย ทำบุญเนี่ยเป็นพยานให้หน่อยก็แล้วกัน
ครับ อยากให้หลวงตาเมตตาสอนเกี่ยวกับหลักธรรมของการที่ เป็นพระโพธิสัตว์ในการใช้ชีวิตประจำวันหน่อยครับ
ตัวบันทึกบุญอย่างเดียวเลย
ครับ
อารมณ์เสียห่างทันที ก็คือการสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญ ตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยบันทึก บันทึกไปนานๆเข้าเราก็จะรู้ว่าจะเอาอันไหนมันมาก ก็บันทึกมาก อันไหนมีน้อยก็บันทึกน้อยคือธุรกิจมันต้องมันต้องเจริญนะ
ครับ
มันต้องเอาคลื่นที่มากที่สุดเท่าที่ทำได้
อืม สวดจักรพรรดิอยู่ที่เยอรมันนะครับทีนี้รอบสองทุ่มครึ่งนะครับ หนูควรจะต้องสวดสองทุ่มครึ่งของเยอรมันหรือสองทุ่มครึ่งของไทยนะครับ
สองทุ่มครึ่งของไทยเดี๋ยวดู <laughs> มีคนเยอรมันตอนที่หลวงตาไปนะเขาสวดพร้อมกับเรานะ
ครับ
รู้สึกจะดึกแล้วนะ สองทุ่มครึ่งของเรานะ
ครับ
รู้สึกจะตีหนึ่งตีสองเขาโน่นเขายังลุกขึ้นมาสวดเลยฮะ
โอ้
รู้สึกจะเป็นอาจารย์สอนที่ ที่เยอรมันด้วยนะ
ครับ
เขามีลูกน้องด้วยนะเขามี มีฝรั่งนะเป็นลูกศิษย์เขามาฝึกด้วยนะ
โอ้
ตอนที่หลวงตาไปอ่ะ
ครับ
แล้วเขา เขาสัมผัสได้ด้วยนะฝรั่งนะ
ฝรั่งที่มาสวดมนต์นะครับ
ใช่
อืม
เขาสัมผัสไอ้บทสวดได้ด้วย
ครับ วิญญาณไม่ว่าจะอยู่ต่างชาติต่างศาสนานี่เหมือนกันไหมครับ
เหมือนกันตายแล้วเหมือนกัน ภาษาก็ภาษาเดียว
ครับ
ภาษาใจ มีภาษาตายแล้วภาษาใจ ภาษาใจคือภาษาความรู้สึก ไม่มีธาตุเข้าใจไหมเวลาเขาคุยเขาก็คุยด้วยความรู้สึกไง เขาเรียกว่าโทรจิต
อ๋อครับ
ที่ทำก็มีโทรจิตเนาะเรียนโทรจิตกัน
โทรจิต
ใช่เรียนกับหลวงปู่ไง นะรูปท่านนะตั้งรูปท่านไว้ก็ถามท่านหลวงปู่วันนี้หนูจะได้กินอะไร วันนี้ตอนเช้ากินอะไรตอนตอนเพลกินอะไร มันก็จะมีความรู้สึก เราก็ตามความรู้สึกตรงนั้นมันเป็นอย่างที่ความรู้สึกเราสัมผัสไหมอ่าเริ่มละ เริ่มสัมผัสได้แล้วถามสารพัดเรื่องเลยแต่เนี้ย วันนี้จะมีคนเดินมาหน้าห้องหนูกี่คน ใครมั่งอะไรประมาณนี้
ครับ
เล่นจนขี้เกียจเล่นน่ะ รู้แล้วเนี่ยก็เริ่มทำอย่างอื่นแล้วตอนเนี้ย ถามธรรมะแล้วตอนเนี้ยไม่ถามนะไม่ถามเล่นแล้ว หนูจะทำยังไงดีเนี่ย หนูจะ เป็นเจ้าอาวาสเป็นผู้นำได้ยังไงลักษณะจะเป็นผู้นำทำยังไงอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
โอ้ เขาเรียนกับหลวงพ่อนั้นนะเขาไม่ได้เรียนหลวงตาหรอก หลวงตาไม่อยู่วัด เขาก็เรียนกับหลวงปู่นะ
ครับ อย่างเราคุยกับรูปภาพพระอย่างรูปภาพหลวงปู่นะครับแล้วใครเป็นคนตอบเรานะครับ
ก็หลวงพ่อไง
อ๋อ
รูปท่านกับบารมีท่านไง เป็นสื่อบารมีท่านไงกับรูปเรานะเป็นสื่อกรรมเราอ่ะ
ครับ
ท่านหมอดูเขาดูรูปเราเขายังรู้เลยเฮ้ยยายนี่มีผัวทั้งสามคนนี่เขารู้ได้ไง เพราะเราบันทึกไว้ไง ใช่ไหมอดีตแต่เขาไม่รู้หรอกอนาคตเป็นยังไงมันอยู่ที่เรา
ครับ
อนาคตอะ
อืม อย่างกรรมในอดีตเราสามารถปิดไม่ให้คนอื่นส่องหรือมองเห็นหรือรู้ได้ไหมครับ
ใครจะปิดได้รู้เพราะมันทึกไปแล้ว
อ๋อ
มันปิดไม่ได้ลูก
ครับ
บางคนไม่ปิดอย่างเดียวบอกเขาด้วย
เป็นคนเปิดเผยนะครับ
หมดเวลาแล้ว
ครับ
เดี๋ยวจะกลับวัดแล้ว เดี๋ยวมาอีกทีวันที่เท่าไหร่
อ่ายี่สิบเอ็ด
รอผ้า
ยี่สิบเอ็ดนะครับเดี๋ยวหลวงตาจะมาหล่อพระ
ยี่ยี่สิบเอ็ดรอผ้าที่นะ
ลงหล่อ
ที่ศาลาป้อมเนี่ย
กุลวัฒนานะครับ
แล้วก็จะไปอนุมัติวงศ์
ครับ
โชคดี เดี๋ยวแผ่หมดวิญญาณแถวเนี้ย
ครับ
ช่วยกันแผ่นะไม่ใช่หลวงตาคนเดียวนะ นะ